สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ วิวภูเขาสวยงามมากเลย บ้านสร้างใหม่นะครับ พร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวา ในราคาเพียง เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง บ้านกลางหุบเขาครับ บรรยากาศดีมากๆ แปลงนี้อยู่ในเขตอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เป็นสไตล์บ้านสวนรีสอร์ทนะครับ หรือจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็เหมาะ อยู่กลางหุบเขาครับ บรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติ ลมโชยเย็นสบายตลอดทั้งวัน ใกล้เทือกเขาวัดเขาดีสลักครับ เป็นบ้านพักตากอากาศที่หลายท่านใฝ่ฝันเลยนะครับ บรรยากาศสุดชิลเลยนะครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วย ราคาจับต้องได้ไม่แพง และก็เดินทางสะดวก ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเอง เดินทางแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ถึง บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ออกแบบมาอย่างดีครับ สำหรับท่านที่สนใจทำเป็นบ้านพักตากอากาศ บ้านพักวัยเกษียณ เพื่อหลีกหนีความวุ่นวาย มาใช้ชีวิตเรียบง่ายท่ามกลางธรรมชาติที่มีภูเขาโอบล้อมรอบครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวานะครับ เป็นโฉนดครุฑแดง ถูกต้องปลอดภัยหายห่วง บ้านกลางหุบเขาหลังนี้มี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องน้ำ มีระเบียงด้านหน้าบ้านและด้านข้างบ้านเลยครับ ไปนั่งเล่นรับลมชมวิวกันชิลๆได้เลย พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านภายในอาคารและระเบียงโดยรอบประมาณ สามสิบ ตารางเมตรครับ ตัวหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่ของ เอส ซี จี สีเปลือกมังคุดสวย ใช้วัสดุอย่างดี โรงจอดรถโครงสร้างจากเหล็กกาวาไนท์ครับ ปลอดสนิม หลังคาก็มุงด้วยกระเบื้องลอนคู่ของ เอส ซี จี เช่นกัน สีเปลือกมังคุด มีของแถมให้ด้วยนะครับ อย่างเช่นแอร์ และก็แถมบริการล้อมรั้วที่ดินให้ทั้งหมด สี่ ด้านเลยครับ ด้านหน้าประตูรั้วเป็นเหล็กกาวาไนท์ทั้งหมดครับ ด้านข้างและด้านหลัง เป็นล้อมรั้วลวดหนามกันสนิม เจ็ด เส้น ของแถมก็อย่างเช่นแอร์ หนึ่ง ตัวขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แถมฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วย ไฟฟ้าประปาก็ทำให้พร้อมใช้ได้เลยครับ บ้านพร้อมที่ดินหลังนี้ตั้งอยู่ในตำบลพระพาชัย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ บรรยากาศดีมาก เป็นสไตล์บ้านสวนกลางหุบเขา วิวภูเขาล้อมรอบ ห่างจากทางหลวงชนบทสายสุพรรณบุรี สามศูนย์หนึ่งเก้า เพียง สองร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเอง ห่างจากวัดเขาดีสลัก ซึ่งมีรอยพระพุทธบาทจำลองประมาณ สอง กิโลเมตร และก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังอีกหลายแห่งในตัวอำเภออู่ทองด้วยครับ ใกล้ตลาดนะครับ บริเวณนี้มีตลาดนัดวันจันทร์พฤหัสและวันเสาร์ ห่างจากบ้านสวนเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง ท่านใดกำลังมองหาบ้านพร้อมที่ดินอยู่ในหุบเขาวิวภูเขาล้อมรอบ บรรยากาศดีๆ เอาไว้พักผ่อนไว้ทำบ้านพักหลังเกษียณแปลงนี้เหมาะๆครับ คำตอบที่ดีของท่านเลยครับ แปลงนี้ เหมาะมากๆ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกับผู้ขายโดยตรงได้เลย บ้านหลังนี้สร้างอย่างดีนะครับ เป็นบ้านสร้างใหม่นะครับ ใช้ไม้ เนื้อแข็งทั้งหลัง โครงสร้างดี ไม้ฝาภายนอกอาคารเป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเช่นไม้ประดู่ ไม้เต็ง และไม้แดง ส่วนผนังด้านในกุด้วยสมาร์ทบอร์ดเซาะร่อง มีระเบียงด้วยนะครับ ไม้เคลือบแลกเกอร์เงาฉ่ำเลยทีเดียว นั่งเล่นรับลมชมวิวกันได้ แต่มีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว มองเห็นกัน น้ำไฟสะดวก ผู้ขายทำไว้ให้พร้อมใช้ต่อได้เลย บรรยากาศดีพื้นที่เยอะนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวา ปลูกต้นไม้ ปลูกผลไม้ ทำสนามหญ้าวิ่งเล่นได้สบาย สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วย แปลงนี้ คุ้มๆแน่นอน บรรยากาศก็ดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ